สวัสดีค่ะ นี่วันนี้อ้อนะคะกำลังขับรถไปที่จังหวัดจันทบุรี ตอนนี้เราใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวจะต้อง มุ่งหน้าไปที่ หาทะเลก่อนนะคะ ก็คือ วันนี้นะคะอ้อขับรถเป็นรถ ปาเจโรสปอร์ต นะคะ ตัว Elite Edition นะคะ เป็นรุ่นท็อปขับสี่นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ เครื่อง สองจุดสี่ ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นสามพัน ค่ะ คันนี้นะคะ มาดูภายในรถนะคะ คันนี้จะมีข้อแตกต่างจากรุ่นท็อปขับสี่ตัวปกติธรรมดายังไงบ้าง ก็คือว่ารุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังอะคูเลเล่ ไม่ใช่อะคูเลเล่แน่ๆ เบาะอะไรก็ไม่แน่ใจภาษาญี่ปุ่นสักอย่าง เป็นเบาะสีน้ำตาลค่ะ กันความร้อนนะคะ ให้ทั้งคันแบบนี้ค่ะ ส่วนภายในเนี่ยนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตามที่อ้อแจ้ง แล้วก็ภายในอีกอย่างหนึ่งที่มันต่างกันนะคะ จะเป็นสครับเพจเรืองแสงไว้เดี๋ยวอ้อจะ ถ่ายรูปส่งให้ดูนะคะ สครับเพจเรืองแสง นะคะ ที่ต่างกันนะคะสำหรับภายใน ส่วนภายนอกก็จะต่างกันอยู่ที่เป็นกระจังหน้าสีดำ หลังคาดำนะคะ สปอยเลอร์สีดำ แต่ว่ากระจกมองข้างเนี่ยจะไม่ดำ แต่คันนี้อ้อแรปดำให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็โลโก้นะคะ เป็นโลโก้สีดำนะคะ ที่มาพร้อมกับตัวรถจากโรงงานเลยค่ะ คันนี้นะคะ ก็ ใช้โปรโมชั่นของลูกค้านะคะ ลูกค้าดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปี เป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็แถมชุดสเกิร์ตรอบคัน ให้กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าคุยง่ายมาก ไม่ขออะไรเลยค่ะ คือแบบ ไม่เน้นดอกเบี้ย คือแบบถ้าเจอลูกค้าที่แบบ ถ้าลูกค้าเจอเซลล์ที่แบบ ฟันนี่โดนฟันยับเลยนะคะ ดีที่แบบเอออ้อก็ให้ลูกค้าตามแคมเปญที่อ้อให้ไว้ในเพจนะคะ อ้อก็ไม่ได้ลักไก่ลูกค้าเนาะ ก็คือให้ลูกค้าทั้งหมดอะค่ะ ตามที่ที่เราแบบคุยกับลูกค้าทุกรายก็ให้เหมือนกันนะคะ อ้อเคยเจอลูกค้าอยู่รายหนึ่งนะคะ อยู่ที่ ต่างจังหวัดก็เช็คเป็นปาเจโร่อย่างเงี้ยค่ะ เล่าให้ฟังค่ะ เล่าให้ฟัง ก็คือว่า ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็เช็คปาเจโร่ ทีนี้ลูกค้าได้ข้อเสนอจากที่อื่นมานะคะ ก็คือส่วนลดเนี่ยมากกว่าอ้อ หนึ่งหมื่น บาท ลูกค้าก็แบบกด super like แบบดีมากเลยคุณอ้อ super like มาสาม super like อ้อก็เลยมองดูให้ลูกค้าแล้วก็แจ้งว่า ก็ลูกค้าไม่ดูไม่สังเกตดูเหรอคะว่าตรงเนี้ยดอกเบี้ยมันแพงกว่าที่อ้อให้นะ ดอกเบี้ยอ้อมันถูกกว่า เพราะว่าเขาให้ส่วนลดมากกว่า หนึ่งหมื่น แต่ดอกเบี้ยเวลาคูณจำนวนออกมาแล้วอะค่ะ ลูกค้าเสียดอกเบี้ยแพงกว่าอีก สามหมื่น กว่าบาทเลย นะคะ ให้ลูกค้าดูตรงตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า ดูให้ละเอียดนิดนึงเนาะ เดี๋ยวก็จะได้ไม่หลงกลนะคะ ก็จริงๆแล้วอยากให้เชื่ออ้อ เพราะว่าปกติเนี่ยคืออ้อให้ลูกค้าอ้อให้หมดนะคะ อ้อไม่กักไว้เลย งบบริษัทมีเท่าไหร่เนี่ยคืออ้อปิดปิดหมดอะค่ะ ให้กักแบบขายเท ขายให้ทั้งใจให้หมดค่ะ เพราะว่า อ้อขายเอาจำนวนนะคะ ขายในเพจก็คือขายเอาเอาจำนวน ก็หรือว่าลูกค้าบางบางท่านนะคะ ก็คือดูนิดนึง อย่างบางที่ที่ลูกค้าแจ้งอ้ออย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนตัวของแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปี อย่างเช่นพวกฟรีน้ำมันเครื่องไส้กรองของเหลวต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าบางบางรายก็ไม่ได้นะคะ คือเซลล์บางบางที่บางจังหวัดเขาก็ไม่ให้ ตัวนี้คือเป็นตัวสำคัญมากเลย อ้ออยากให้ลูกค้าดูดูดูให้ดีๆนะคะ ดูแลผลประโยชน์ของตัวเองด้วยเนาะ ในส่วนตรงนี้คืออ้อก็ให้ลูกค้าหมดนะคะ ไม่ได้มีมาหักอะไร ทั้งแพ็กเกจบำรุงรักษา ลูกค้าจะเน้นเป็นดอกเบี้ย เน้นส่วนลด เน้นชุดแต่ง ได้หมดค่ะ แต่ว่าเน้นทั้งหมดไม่ได้นะคะ อ้อให้ไม่ไหวจริงๆค่ะ ก็ มีอะไรก็สอบถามอ้อได้ค่ะ อ้อก็ให้คำแนะนำนะคะ ในส่วนของที่มันเป็นประโยชน์กับลูกค้าสูงสุดทุกๆคันนะนะคะ สอบถามกันได้ไม่มีปัญหาค่ะ ก็เดี๋ยวอ้อขับรถก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยว ถ้าเจอลูกค้าเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ลูกค้าให้ฟังว่าเพราะอะไรถึงแบบคุยง่ายขนาดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะให้ดูรูปรถภายนอกค่ะว่าแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ ขับรถก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ